สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มีทรัพย์ ฝากทุกท่านกด Like กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องไว้ด้วยนะครับ ราศีรวยสุด ตกตำแหน่งราชาโชค หลังดาวพฤหัสบดี ย้าย หมอลักษณ์เผย ดวงดีเป็นของคุณ หมอลักษณ์ราชสีห์เผย ดวงสองราศีรวยมาก รวยที่สุด ดาวพฤหัสบดีย้าย ให้ตำแหน่งราชาโชค จากนี้พบเจอสิ่งดี และอีกหนึ่งราศีต้องเตือนหัวร้อนจะเป็นภัย อย่าทำอะไรที่ขาดสติ เช็คดวง ราศีเมษ ราศีเดียวกับดวงเมือง ประมาณ สามถึงสี่ ปี ดวงเมืองจะเป็นอย่างไร คนราศีเมษก็จะเป็นอย่างนั้น อะไรก็ตามที่ร้ายที่สุด มันกำลังจะเปลี่ยนเป็นดี ดวงของคุณจะโชคดี และเลขมงคลที่ได้คือเลขห้า ดาวพฤหัสบดี และราหูคือเลขแปด ดาวพฤหัสบดีย้ายมาให้โชคกับคนราศีเมษแล้ว อย่างไรก็ดีตกราชาโชคให้รีบลุกลงมือทำ มีเกณฑ์สำเร็จและรวยอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามต้องเตือนราศี มีเกณฑ์หัวร้อนขาดสติไม่ดี จะนำทุกข์มาอยู่กับตัวเอง หมอลักษณ์แนะวิธีแก้ ราศีสิงห์มันเกิดขึ้นได้กับทุกราศี แต่กับราศีสิงห์มันจะอยู่กับคุณไปจนถึง สองปีครึ่ง คำเตือนสำหรับคนโสดคือให้โสดต่อไป เพราะจะมีความสุขแค่แป๊บเดียว มีแล้วปวดหัว อย่าเปิดใจเลยจะดีกว่า ความทุกข์จะมีอยู่อีกยาวไกล ต้องระวังอย่าให้ตัวเองนั้นขาดสติ อย่าปล่อยให้อารมณ์ร้อน อย่าอารมณ์แปรปรวน อย่าเอาอารมณ์ของคนมากมาย ทำให้ตัวเองนั้น จิตเสีย หยุดการฟังสิ่งไม่ดี หรือเรื่องส่อเสียด เรื่องหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดโกหก จะพ้นภัย ปิดทุกการรับรู้ จะทำให้ผ่านเรื่องตรงนี้ไปได้นั่นเอง หมอลักษณ์ฟันธงสองราศี ได้เวลาปลดหนี้ก้อนโตแล้ว กลับมาแล้วกับการทำนายดวงชะตาทุกวันอาทิตย์ รายการศึก สิบสอง ราศี หากใครพลาดวันนี้ ไบรท์ทีวีสรุปมาให้แล้ว โดยหมอลักษณ์ราชสีห์ หรือหมอลักษณ์เลขานิเทศ เผย ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีที่ในช่วงนี้ถึงเวลาได้ปลดหนี้ก้อนโต ผ่านรายการศึก สิบสอง ราศีฟันธง ราศีที่จะได้ปลดหนี้ก้อนโตคือราศีตุล เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน และราศีเมษ เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม ในช่วงนี้ปลดหนี้ก้อนโต คำว่าปลดหนี้แปลว่าคุณเป็นหนี้วินัย หนี้หลายอย่าง หลายสถาน หนี้ซื้อบ้าน ซื้อรถธุรกิจ หนี้อะไรก็ตามที เป็นหนี้ต้องใช้ เริ่มวันที่ สิบเก้า เมษายนดาวพฤหัสบดี ยกมาทับคนเกิดราศีเมษ เล็งคนเกิดราศีตุล ดาวดวงนี้เป็นดาวประธานของฝ่ายสุภเคราะห์ เรื่องของโชคลาภความสำเร็จที่จะเกิดจากผลบุญเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตา เพราะฉะนั้นบ้านรถที่ดินที่ติดหนี้จะหมด หนึ่ง ตั้งใจจะใช้หนี้เขาก่อนเพราะเขามีหนี้สิน สอง ทำบุญต่อเนื่อง สาม สำคัญนะ หาคุณสมบัติวิเศษของตัวเองว่าตัวเองนั้นทำอะไรที่ตั้งหลักตั้งตัวได้ ความคืบหน้า ราศีที่เจอวิบากกรรม พฤษภาคมนี้หมอลักษณ์เตือนหนักมาก ไปไหนต้องระวัง หมอลักษณ์ราชสีห์เตือน หนึ่งราศีที่เจอวิบากกรรมในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก กรรมเป็นเคราะห์ที่ติดตามมาอย่างหนีไม่พ้น ออกเดินทางตอนกลางคืนต้องระวัง แต่สำหรับคนที่ทำบุญสุนทานเป็นประจำอยู่แล้ว อาจจะรอดพ้นวิบากกรรมนี้พวกนี้ไปได้ ราศีเจอวิบากกรรม คือราศีกัน สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ราศีกันมีคนมาหลอกลวง ทำเหมือนรักแต่ไม่รัก แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง บางรายหลงเชื่อ มีการสูญเสีย สูญสิ้น เป็นวิบากกรรมต้องระวัง การไปไหนมาไหนตอนกลางคืนต้องระวังตัวไปหนึ่งปี ทำพอตัวพอเพียงในเรื่องของการงาน อย่าประชดน้อยใจลาออก เดือนพฤษภาคมมีโอกาสได้สิ่งดีๆ ขอให้ขยันสุดกำลัง มีการงานโคจรเล็งชะตา ใช้โอกาสนี้จะดี การเรียนมีปัญหาอยู่บ้าง การเข้าหาครูอาจารย์อ่อนน้อมถ่อมตน คือวิธีแก้ การงานจะมีโอกาสผิดพลาด เอกสารสัญญา การจดทะเบียนต่างๆ ต้องตรวจสอบให้ดี ต้องระวังกรรม มีเคราะห์ แต่คนที่บุญรักษาบุญจะช่วยหนุนนำ จะไม่น่ากลัว เพียงแต่ต้องรอบคอบ การเงินมีโอกาสได้มาก ประสบความสำเร็จ ดวงการเงินส่งผลให้ได้จากการงานโดยตรง จะมีโอกาสมีโชคลาภ มีความอุดมสมบูรณ์ เรื่องโดดเด่นในเดือนพฤษภาคมของคุณคือการเงินเพียงเรื่องเดียว ฟันธง วิธีการแก้ไข ไม่เดินทางยามวิกาล และการอ่อนน้อมถ่อมตนสำคัญมากที่สุด นั่งสมาธิ สวดมนต์ บำเพ็ญภาวนา จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี หมอลักษณ์ฟันธง ชัด ราศีที่ช่วงนี้ ดวงดีดังระเบิด ต้องยกให้ราศีนี้ ราศีที่ช่วงนี้ดวงดีดังระเบิด หมอลักษณ์ฟันธงเผยว่า ได้แก่ราศีเมษ วงเล็บผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม ดังระเบิดมีหลายเรื่อง แต่นี้น่ะ เป็นดังดี ราศีเมษมีดวงดาวดวงหนึ่ง คือดาวภพสุภะ ราศีธนู เป็นเรือนสุภะ เจ้าเรือนของธนูคือพระพฤหัส ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ดาวดวงนี้โคจรเข้าทับราศีเมษ สุภะมาทับลัคน์ ครูท่านว่าจะโด่งดังไม่กังขาและยิ่งใหญ่ จะมีโอกาสความดังเป็นมงคลชัย พาไปมีเงินมีทอง มีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสแสดงผลงานของตัวเองให้ประจักษ์แก่คนทั้งผอง จะเป็นมหามงคลใหญ่เลย ใครที่ราศีเมษให้มีกำลังใจ จะไปออกรายการทีวีที่ไหน จะไปแสดงความรู้ความสามารถของตัวเอง หรือจะค้าขายออนไลน์ ช่วงนี้ เอาเลย ดัง หมอลักษณ์แนะ ให้มูด้วยการไปไหว้ศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองประจำจังหวัด ไหว้พระแก้วมรกต ปางสมาธิ หลวงพ่อโสธรปางสมาธิ เพราะดาวพฤหัสบดีเหมือนกับวันพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีมีพระตัวแทนคือพฤหัสบดีก็คือพระปางสมาธิ จะเป็นมหามงคล จะแขวนคอหรือจะไปสักการะก็ได้ หรือจะเป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง หลวงพ่อโตวัดกัลยา หลวงพ่อโตวัดเจ้าอาม ไปไหว้แล้ว ขอให้ยิ่งใหญ่ ใหญ่โต รับรองดังระเบิด ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ว่ามาหมอลักษณ์จึงนำมาเป็นบทสรุปทางโหราศาสตร์แบบฟันธงว่า ราศีที่ช่วงนี้ดังระเบิดได้แก่ชาวราศีเมษ ความคืบหน้า สามราศีส่งท้ายพฤษภาคมนี้ มีดวงราชาโชค หมายถึงได้โดยง่าย หมอลักษณ์ฟันธง ดูดวงสามราศีมีเกณฑ์เป็นราชาโชค ราชาโชคหมายถึงอะไรก็ได้ที่ได้มาโดยง่าย หมอลักษณ์ราชสีห์ฟันธงดวง คุณจะประสบความสำเร็จทุกประการ ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องของความรัก ถามหาสุขภาพว่าดีไปหมด ราศีมีน สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน ราศีที่ดีที่สุดต้องบอกว่าเป็นราศีมีน เป็นราชาโชคตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน คนราศีมีนจะมีโอกาสเหมือนฟ้าเปิด จะเป็นพลังของคุณด้วยผลบุญเก่าเกื้อกูล ประสบความสำเร็จจากนี้ไป หนึ่ง ปี คุณจะรวยสำเร็จทุกประการ แต่ต้องถูกต้องตามศีลธรรม การเรียนให้ลุยได้เลย จะประสบความสำเร็จ ดวงการงาน สว่างไสว มีเกณฑ์มีโชคใหญ่ งานจะขยับขยาย ต่อก่องานเกิด หรืองานเก่ามาจะสำเร็จ บุญจะหนุนส่งเสริมอย่างดี เกิดเป็นผลดี ความรักโคจรย้อนมาหาตัวเอง ที่รักนายหรือห่างไกลจะกลับมา คนที่พลาดพลั้งหลงผิดไป ก็อาจจะกลับมาได้ด้วยความเสน่หา สุขภาพแข็งแรงมาก มีปัญหาโรคลมในท้อง เพราะราหูเข้าต้องระวัง ราศีเมถุน สิบห้า มิถุนายนถึง สิบหก กรกฎาคม ดาวหลายดวงมีองค์ประกอบรวมๆ ดาวให้คุณนั้นความรัก คนรัก มวลมิตรที่รัก และงานที่กำลังจะมีมงคลดุจราชาโชค เป็นมหามงคล ให้ชื่นอกชื่นใจ คุณจะเอื่อยเฉื่อย หมดแรงอ่อนกำลัง แต่เมื่อดาวมันดี คุณจะเฉื่อยไม่ได้ ให้ลุกมาทำ เอาชนะความขี้เกียจให้ได้ จะประสบความสำเร็จมาก การเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ ก็จะได้ มีโอกาส มีโชคลาภ มีช่องหนทางใหม่ๆ ความรักจะได้การสนับสนุนจากคนรักเป็นอย่างดี ความรักดี สุขภาพ ป่วย ดัดจริต ไม่ได้เป็นหนัก อย่าคิดมาก ราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดวงเป็นราชาโชค จะรุ่งโรจน์กว่าที่ผ่านมา การเรียนจะประสบความสำเร็จ เรียนรู้ได้ง่าย การงานมีเหตุให้วิปริตนิดหน่อย เฉื่อย เบื่อเซ็ง พอฟ้าเปิดหลัง ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ให้ลุยเต็มที่ กิจการสมปรารถนาสำเร็จทุกประการที่ผ่านมาไม่ลงล็อก บริวารมีปัญหาจากนี้ไปจะดีมาก การเงินโคจร เป็นคู่มิตร หากเป็นหญิงจะเป็นสตรีที่ร่ำรวย บุรุษก็ร่ำรวยเช่นเดียวกัน มีโอกาสดีจากนี้ไปสองปีครึ่ง สิ่งที่คุณคิด พูด ทำ รับรอง ความเฮงปัง การเรียน การเงิน ความรัก สุขภาพทุกเรื่อง ลงล็อกดีมาก